สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก้ามีคลิปวิธีการทำตอร์ติญ่าแบบไส้หวานมาแชร์ ต้องบอกเลยว่าวิธีการทำนะคะไม่ยากเลยค่ะ ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ลองนำไปต่อยอดกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะการได้นำแผ่นตอร์ติญ่าไปเข้าไมโครเวฟนะคะโดยใช้ไฟแรงสุด30 วินาทีนะคะเสร็จแล้วก็นำมาตัดแบ่งค่ะ แค่ครึ่งเดียวพอนะคะ นำเนยถั่วมาทาค่ะ1 ใน 4ของแผ่นถ้าเกิดว่าใครชอบเนยถั่วนะคะก็สามารถทาได้เยอะๆเลยค่ะ ตามด้วยโอริโอ นี่นะคะก็บีให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ กล้วยหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พับแผ่นตอร์ติญ่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำไส้ต่อไปกันค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะตัดแบ่งแผ่นตอร์ติญ่าค่ะ การจะใช้นูเทลล่านะคะในการทาแผ่นตอร์ติญ่า เสร็จแล้วนะคะก้างก็จะนำไปย่างบนกระทะเทฟลอนค่ะ ก้างจะใส่เนยลงไปนิดนึงค่ะ พอกระทะร้อนดีแล้วนะคะ ก็นำตอร์ติญ่านะคะมาวางลงในกระทะได้เลย จะย่างให้กรีมกรีมนิดนึงพอค่ะ